ตัวอย่างแรกของ Sunrise on the Reaping มาแล้ว แล้วก็สร้างความฮือฮาไม่ใช่เล่นเหมือนกัน
จากตัวอย่างเนี่ย จากที่ดูนะ ตัวเอกในเรื่องของ The Hunger Games Sunrise on the Reaping เนี่ย ก็คือจะเป็นตัวละครจากเขต 12 ก็คือตัว Hermes ก็เขตเดียวกับ Katniss แล้วก็ Lucy Gray ตัวละครหลักในทุกภาคนี่ส่วนใหญ่ก็มาจากเขต 12 ทั้งหมดนะ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตัวละครที่โดดเด่นก็คือตัว Haymitch นั่นแหละ ผู้เคยชนะในครั้งนี้ ซึ่งเราได้เห็นไปใน The Hunger Games ของ Katniss Everdeen แล้วเขาไปเป็น mentor ในครั้งนั้น ซึ่งตอนนั้นอายุเยอะแล้ว แล้วก็ติดเหล้าแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันของพาเนมครั้งที่ 50 นะ ของ Hunger Games ครั้งที่ 50 ซึ่งจากที่ตัวอย่างเนี่ยที่ได้เห็นสิ่งแรกเหมือนในวรรณกรรมก็คือ ที่เขาบรรยายว่าสถานที่ที่จัด Hunger Game การล่าครั้งนี้เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่สวยงาม ไม่เหมือนครั้งอื่น ครั้งอื่นมันจะโอ้โหของแคทนี่มันอีกแบบนะ เป็นทุ่งหญ้าเฉยๆก็มีเป็นแม่น้ำมีนู่นนี่แต่ว่าอันนี้ตามที่วรรณกรรมเขียนไว้เนี่ยก็คือว่ามันสวย ใช้คำว่ามันสวยมีทั้งดอกไม้มีทั้งทุกอย่าง แต่ว่ามันอันตรายที่สุด ใช้คำนี้ ซึ่งในตัวอย่างเห็นอย่างนั้นเลยเหมือนมิดซอมมา
คืองานดีไซน์แตกต่างชัดเจนนะ อย่างที่เราเคยคุยกันว่า คือถ้าสมมติว่าของแคทนิสเนี่ย มันคือยุค 2000 นะ ยุค 2000
2000 2010
แล้วพอย้อนกลับไป 25 ปีก่อน มันก็คือยุค 70 80
อ่า อืม
เพราะว่าเราเห็นตอนที่ Songbird and Snake เนี่ย มันเหมือนเป็นหนังย้อนยุคของโลก Hunger Game
อืม
มันเหมือนยุค 50 ยุค 60 ของ Hunger Game เลยด้วยซ้ำไป
ยุคที่มีสงคราม
ยุคที่เทคโนโลยี ใช่ เทคโนโลยีอะไรก็ยังไม่ได้แบบสวยงาม ไม่ได้ล้ำสมัยขนาดนั้น ไม่เหมือนตอนที่แคทนิสมาแบบมีโดรน มีโดมอวกาศแล้วอะ
อืม
ซึ่งมันเหมือนเป็นธีมของ Hunger Game ไปเลยนะ ว่าพอย้อนกลับไปมันก็จะยึดโยงอยู่กับเทคโนโลยีของโลกมนุษย์เนี่ย ให้คนดูเชื่อมโยงได้ไง ซึ่งภาพของ
อืม
Sunrise on the Reaping เนี่ย คือเหมือนหนังยุค 80 70 เลยนะ เสื้อผ้างานดีไซน์ทรงผมต่างๆ
ใช่
แม้แต่กราฟิกที่มันใช้ในตัวอย่างตัวนี้นะ เรารู้สึกว่าเอกลักษณ์ของมันน่ะ
อืม
มันคือยุคสมัยได้เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะที่จะเป็นจุดขาย เพราะตอน Songbird and Snake เนี่ย เราก็ชอบ production เลยนะ มันคืองานสร้างสรรค์ที่มันบ่งบอกยุคได้ในโลกของ Hunger Game ได้เลยอะ
ความเรโทรใน Songbird and Snake ที่เป็น Lucy Gray อันนั้นน่าจะเป็นการแข่งเกมล่าเกมครั้งที่ 10 นะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นหลังจากนั้นก็ 40 ปี ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ย ในตัวอย่างเนี่ย โอ้โห มัน location สุดๆเลยนะ โชว์ location สุดๆเลย
ใช่
ซึ่งผมว่าความน่าสนใจมันมีทั้งเรื่องวัฒนธรรม location ที่มันไม่เหมือนกัน อย่างภาค The Ballad of Songbird and Snake เนี่ย ไอตัวนั้นเนี่ยมันมีความเป็นยุคอุตสาหกรรมหนักที่แบบว่ามันดูเรโทรเก่าๆดิบๆนิดนึง การต่อสู้กันในของลูซี่เกรย์ก็เป็นเหมือนโคลอเซียมร้างอะไรบางอย่าง มันเป็นเหมือนยุคสงครามที่แบบว่ายุค nation state fail อะล่มสลายแล้วมันมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นซากปรักหักพัง คือสร้างเมืองหลังจากที่ผ่านสงครามผ่านยุควิกฤตมามันยังไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนยุคแคสนี้นี่เป็นยุค futuristic ไปเลย เป็นอนาคตไปเลยใช่ไหม แต่อันนี้มันคือตรงกลางยังไม่ได้ใหม่เป็น
ใช่ใช่
futuristic ขนาดนั้น โอ้โห ชุดแคสนิสเอเวอร์ดีนเนี่ย โอ้โห ชุดเป็นไฟนะ มันคือทุกอย่างยังกับแบบเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย มันคือเหมือนไซไฟสุดๆไปเลย อันนี้มันอยู่ตรงกลางสำหรับผมมันอยู่ตรงกลาง
คือเรายังรู้สึกว่านอกจากเรื่องยุคสมัยแล้วนะ น่าจะยึดโยงอยู่กับ character สโน เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ
อืม
คือ เราเห็นว่าตอน Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยนะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของสโน
อืม
ถึงไฮไลท์จะอยู่กับการแข่งขันที่ลูซี่ก็ตามนะ แต่ การเปลี่ยนแปลงตัวตนของสโน มันคืออีกส่วนหนึ่งอีก part หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้ว ต้องไม่ลืมว่าถึงภาคหลักที่เราเคยดูไปของแคทนิสนี่นะ ไฮไลท์มันคือแคทนิสนั่นแหละ แต่ last boss ก็คือสโนเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้น ถึงแม้ว่า Sunrise on the Reaping เนี่ยจะมาเจาะอยู่ตรงกลางของไทม์ไลน์ตรงนี้นะ ของโลกของ Hunger Games เนี่ยนะ
อืม
แต่มันคือช่วงชีวิตช่วงสำคัญของสโนหรือเปล่า
อืม
เรามองอย่างนี้นะ โอเค การปะทะกับเฮอร์มิตก็อาจจะเป็นไฮไลท์หนึ่งที่ โลกของ Hunger Games ทุกครั้งก็ต้องมีการแข่งขันเป็นไฮไลท์หลัก
อืม
แต่ถ้าตัวละครเนี่ย เรายังมองว่า น่าสนใจสโนมาก ยิ่งได้ราฟายมานะ นี่คือนักแสดงที่แบบ อยู่เรื่องไหนก็โดดเด่นอ่ะ
อ๋อนึกว่าอยู่เรื่องไหนก็เลว
ไม่ <laughs> เป็นคนดีบ้างก็มี
อ๋อ อ๋อเป็นคนดีใน
แต่
28 Years มีเรื่องเดียวนอกนั้นก็เป็นลอร์ดวอลเดอมอร์บ้าง เป็นไอ
เป็น
เชฟฮอตอน
นาซีใจโหด
เออ เป็นเชฟภัตตาคารเดือดอะไรเงี้ย
ใช่ บทเหี้ยมโหดตลอดเลยนะแต่เขาเคยเล่นหนังโรแมนติกด้วยนะ
อ่า เออเออเออ
เคยมีเล่นหนังโรแมนติกกับเจโรนะ ลาไฟเนี่ย
เออ
แต่เรารู้สึกว่าการที่ได้ลาไฟมารับบทสโนเนี่ย มันต้องมีไฮไลท์อะไรสักอย่างแน่ๆ มันไม่ใช่แบบแค่ ประธานาธิบดีตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นก็ได้นะ หรือเป็นแค่ผู้จัดการแข่งขันอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสโนในยุคนั้นเนี่ยเป็นอะไรอยู่ แต่เราคิดว่า 25 ปีเนี่ยนะ timing ระหว่าง Sunrise on the Reaping กับของแคทนี่นะ เรายังรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะให้สโนขึ้นถึงจุดสูงสุดในหนังเรื่องนี้
อืมอืมอืม
ในหนังชุดนี้นะ อาจจะมีช่องว่างให้เติมสโนอีกหน่อยถึงก็ได้นะ ก็เลยน่าสนใจมาก
อืม
คือโอเค เฮอร์มิทเนี่ย อย่างที่บอกไฮไลท์อยู่แล้วแหละ เราต้องตามเชียร์ไฮไลท์ของเราอยู่แล้วแหละ เฮอร์มิทกับอาจจะมีเรื่องความรัก อาจจะมีเรื่องศัตรู การแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในรอบ 50 ปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่เราสนใจสโนว์มากว่ามันคืออะไรทำไมถึงต้อง เป็นเหมือนมาข้องแวะกับการแข่งขันทุกครั้งขนาดนี้ หมายถึงว่าโครงสร้างของโลกของ Hunger Games ทุกเล่มทุกเรื่องที่คนเขียนเขียนขึ้นมานะ มันยังผูกพันอยู่กับสโนว์ตลอดละกัน
อืม
ในตัวอย่างนี้เราก็เห็นว่ามันมีเข็มกลัดที่เป็นโลโก้ของ The Ballad of Songbird and Snake นะ ซึ่งก็คิดว่านี่แหละคืออาจจะเป็นตัวเชื่อมโยงหลัก แล้วก็อาจจะมีคำตอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลูซี่เกรย์ก็ได้นะ เราเนี่ยหวังว่าน่าจะมีอยากให้มีด้วย ความเชื่อมโยงระหว่างตัวละครในภาคนี้เนี่ยกับความเป็นไปของลูซี่เกรย์ที่มันทิ้งประเด็นไว้ตอนนั้นนะ อาจจะได้เห็นบทสรุปอะไรบางอย่างที่เรายังรู้สึกว่ามันค้างคาอยู่ในตัวของลูซี่เกรย์ถ้ามันมีคำตอบตรงนี้ให้กับเราหน่อยเนี่ย ก็ถือว่าจะทำให้เรา fulfill มากขึ้นนิดนึง กับทั้งการเป็นตัวเชื่อม และก็เป็นบทสรุปของลูซี่เกรย์ให้สักนิดนึงอ่ะ แล้วมันอาจจะเป็นตัวที่พาดพิงไปถึงสโนว์ได้ด้วยนะ อันนี้มโนนะ ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูซี่เกรย์อาจจะตายก็ได้ โดยที่สโนว์นี่แหละเป็นคนจัดการ แต่ว่าการตายของลูซี่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของกองกบฏขึ้นมา อะไรประมาณนี้นะ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเชื่อมโยงหรือเปล่า อุตส่าห์แวบให้เห็นสัญลักษณ์ให้เห็นโลโก้ให้เห็นเข็มขัดตัวนี้ขึ้นมา ก็ไม่น่าจะทิ้งขว้างลูซี่เกรย์ให้มันแบบว่าค้างคาอยู่อย่างนั้นละกัน การที่มาเล่าเรื่องช่วง 40 ปีต่อมาเนี่ย ผลลัพธ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูซี่เกรย์ก็น่าจะมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของโลก Hunger Games เหมือนกันนะ
เออ น่าสนใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เอาจริงๆตัวหนังน่าจะกำหนดเข้าฉาย
ปีหน้า <laughs> ปลายปีหน้า
ปีหน้าคือ ปลายปีเลยเหรอ
ใช่ น่าจะพฤศจิกาด้วยซ้ำไป คืออันเนี้ยเป็นการโปรโมทแบบ
โอ้โห
1 ปีล่วงหน้า
อืม อ่ะ รอดูว่าจะเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ตอนนี้เนี่ย จากที่เห็นก็โอเค เราเห็น element ต่างๆที่อยู่ในหนังสือ แล้วก็การกล่าวถึงเคยมีอยู่ แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นมีตัวละครที่เราได้เห็นกันมาบ้าง อย่างเฮอร์มิส อย่างตัวหลายๆคนก็เห็นอยู่ แต่ว่าไอ้ส่วนสำคัญอย่างเช่นสโนว์เนี่ย ยังไม่เห็นบทบาทในนี้ขนาดนั้นว่าจะเป็นยังไงนะ มันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับ The Ballad of Songbirds อยู่ไหมเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะได้เห็นกันเพิ่มก็ได้
เรามองว่าการที่มัน เชื่อมโยงกับ ยุคของแคทนิสมากๆเนี่ยคือ 25 ปีเนี่ยไอตัวละครพวกนี้จะสำคัญมากนะ พวก เอฟฟี่ตัวละครที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ในยุคของแคทนิสเนี่ย ภาคนี้ก็มีที่รับบทโดยเอลแฟนนิงเนี่ยนะ แล้วก็พลูทาร์คที่เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มกบฏในยุคของแคทนิสเนี่ย
อืม
ก็มีตัวตนอยู่ในภาคนี้ด้วย คือรับบทโดยเจสซี่พรีมันเนี่ยนะ ก็น่าสนใจ character เหล่านี้ที่มันเชื่อมโยงกันอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคนเหล่านี้ก็ได้ เพราะเราก็คิดว่าพลูทาร์คไม่น่าจะเป็นที่ปรึกษาของกบฏตั้งแต่แรก เขาอาจจะอยู่กับแคปิตอลก่อนก็ได้ แล้วค่อยเปลี่ยน หรือแม้แต่ซีซ่าฟิกเกอร์แมนที่ ตามข่าวเนี่ยก็คือคีเรนคาวกินเข้ามามีบทบาท ก็ อาจจะได้เห็นลีลาความแสบสันของพิธีกรรายนี้ก็เป็นได้นะ ก็ยังมีจุดตรงนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ ไอ้หนังที่มันเป็นภาคก่อนภาคต่ออะไรประมาณเนี้ย ที่พอมันมี casting ใหม่ มันมีอะไรมาใหม่ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้น่าจับตามองเหมือนกัน
อืม โอเค อ่ะ รอดู The Hunger Game นะ 20 พฤศจิกาปีหน้า ใน IMAX เออ
โปรโมทกันข้ามปีนะเดี๋ยวนี้เนี่ย
เออ
ไม่รู้ไปทำตามทอมครูซหรือเปล่า เดี๋ยวทอมครูซก็ชอบโปรโมทหนังข้ามปีเนี่ย
เออ ปล่อยมานานเหมือนกัน ถ้าครึ่งปีนี่กำลังสวยนะ 7 เดือน 8 เดือนอะไรเงี้ยนะกำลังสวย อันนี้โอ้โหเป็นปีเหมือนกันนะก็รอกันอีกหน่อยนะ คุณผู้ชม อ่ะ รอดู The Hunger Games Sunrise on the Reaping ใครคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้ง 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะครับ Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับการแจ้งเตือน เวลา docหนัง อัพคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เออ